สวัสดีจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เห็ด ปาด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 เห็ดอีหยังคืนนี่ กินได้อยู่บ่นี่เห็ด อยู่ในต้นอันนี้ พุ่น เต็มอยู่ในขอนอัน พุทราต้นบอกท่านนะพี่น้องต้นบอกท่านโอ้ยเว้าก็บ่ถือ ตื่นเห็ดเห็ดมันขึ้นน้ำต้นพุทรามันสิกินได้อยู่บ่ต้นบอกท่านบ้านเฮานั่นน่ะ ปาดเต็มเอเล่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่น มาถางปลาแล้วมาพอเห็ดบาดนี่พุ่น บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่เดี๋ยวสิเก็บ ไปให้เขาเบิ่งเบิ่ง มันเป็นเห็ดขอนเห็ดขาวตัวนี้ ไปเอาคุมาใส่ไปลูกไป ไป ไปเอาคุมาไปเอาถุงยางมาเอาคุมาไป ค่อยๆย่างออกไปลูกค่อยๆย่างออกไป ไปไปเอาคุมาให้แม่เนี่ยไป นี่ตะกร้าน้ำมูนี่ก็มีบ่แม่นบ่ไป เอาตะกร้าอีหยังก็ได้มาใส่นี่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะไปลูกไป ปาดพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในต้นบักท่าน พุ่น มาถางปลาให้มันเป็นนะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เต็มอาญะเลย พุ่นฟังพุ่นกับพ่อฟังพุ่น เฮ็ดอีหยังมาหลายแท้พี่น้องเอ้ย นี่ มันสิกินได้อยู่บ่มันเป็นเห็ดขาวเห็ดขอนแบบใด เต็มอกโลกเลย เห็ดเกิดนี่คือเขาว่าอุดมสมบูรณ์ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เคยเกิดได้พี่น้อง อืม มันบ่เคยเกิดได้ กำลังมาเห็นนี่ล่ะถางปลามาแล้วมาสงเงียบเบิ่งเอา มันก็ขึ้นหลายแท้บานนี้ มันเป็นต้นบอกท่านล่มต้นบอกท่านเขาเอิ้นต้นบอกท่านล่ะ นี่ มันล่มเป็นโพง อันใดบ่เนาะคุณอุ้ยไปเอาไม้ไปลูกไปเอาดีๆมาไปไปเอาตะกะละมังเฮามาก็ได้ไป เอาตะกร้าเอากะละมังในเฮือนเฮามา เอามาเก็บเบิ่งนี่ดมเบิ่ง แต่ว่ามันหอมอยู่บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ผู้ใดว่ากินได้ก็บอกแน่เด้อ กินบ่ได้ก็เก็บไปเบิ่งก่อนล่ะนี่มันเป็นเห็ดขาวเห็ดขอน บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่ได้กันกินไปแล้วตายซักแงกๆๆก็จักสิว่าแนวใดล่ะตายย้อนเห็ด เห็ดเห็ดขอน เห็ดขาว เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดขาวบ่แม่นเห็ดขอน ขึ้นในต้นบักท่าน ต้นบักท่านนี่ก็คือต้นบักพุทรา คันเฮา เฮากินบักพุทราได้เฮาก็ต้องกินเห็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ คันกินบ่ได้กินไปแล้วตายก็ต้อง ขุดดินถมให้เหลือแต่เพียงคอ บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ได้แล้วก็ลองเก็บไปเบิ่งก่อน สิมาตายย้อนเห็ดก็บ่ฮู้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันเป็นทางในมันเป็นจังซี่ ข้างในมัน มันสิเป็นแบบนี้ เป็นคือด่างเผิ้งนี่ อืมพี่น้องเอ้ย หลายหลายคักหลายเนี่ย กินได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ นี่มันเป็นคือด่างเผิ้งนะพี่น้อง ข้างในมันเป็นคือด่างเผิ้ง เจอเห็ดเบื่อเสียสิ ว่าจั่งใดล่ะบัดนี้ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย